ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่ไปได้บั๊กตัวใหม่มาแล้วนะครับที่แบบว่าทำแล้วไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับเพราะว่ามีคลิปหลุดมาจากต่างประเทศนะครับที่แบบว่าเขาสอนทำบั๊กนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าบั๊กแต่ละบั๊กนะครับมีทั้งบั๊กเกรียนมีทั้งบั๊กที่แบบว่าเอาไว้ใช้กวนเพื่อนได้เอาไว้ไต่แรงได้นะครับแล้วเราก็มีจุดแอบต่างๆ มากมายด้วยนะครับที่แบบว่าทุกคนยังไม่รู้นะครับน้องแจกโค้ดซื้อรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบ ซื้อในเว็บนุกเกอร์โชจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยไม่โกงไม่เกรียน เข้าสินค้าลดราคาพิเศษมีหัวค้างคาวจาก 5,000 เหลือแค่ 99 point เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวรอเวลาเปิดขายนะครับทุกคนตอนนี้เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือซื้อเลยละกันนะครับเนาะได้จริง ๆ ด้วยนะครับทุกคนรีวิวให้เขาหน่อยละกันนะครับเสื้อเฟสไปรีวิวกันนะครับมีหัวค้างคาวจริง ๆ ด้วยนะครับคุ้มมากแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับใครอยากซื้อกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับมีสินค้าลดราคาพิเศษทุกวัน พี่ขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือใครที่เข้ามาดูนะครับก็คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะสอนทำบั๊กนะครับแล้วก็จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆด้วยนะครับมีคนอยากได้เพชรหรือเปล่านะครับก็คือสำหรับการแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 150 บาทนะครับถ้าตีนเพชรก็ประมาณ500 กว่าเพชรเลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆแล้วก็ทำการสุ่มคอมเมนต์แจกแบบฟรีๆเลยละกันนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยละกันนะครับสำหรับกติกาก็แค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็พี่ลืมไปเลยนะครับก็คือแบบว่าฝาก TikTok ใหม่พี่ด้วยละกันนะครับ TikTok เก่าโดนแบนนะครับเนาะก็เสียดายมากเลยนะครับเนาะเพราะว่าคนติดตามเยอะมากนะครับแต่ก็ TikTok ใหม่นะครับเนาะก็ฝากไปติดตามด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้น QR code ให้ตรงนี้ละกันนะครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปพี่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามีลิงก์ TikTok พี่อยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ละกันนะครับเนาะฝากหน่อยละกันนะครับฝากไปติดตามหน่อยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งสร้างใหม่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้าบั๊กตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือแต่ละบั๊กนะครับเนาะกวนๆแน่นอนนะครับก็คือบั๊กตัวแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กปืนพกตัวนี้นะครับที่แบบว่าเราจะขึ้นสลิงนะครับเนาะให้เราถือปืนพกประมาณนี้นะครับแล้วก็กดนะครับเนาะสองปุ่มตัวนี้พร้อมกันนะครับแล้วก็นี่นะครับเนาะมันก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าขึ้นสลิงไปนะครับเนาะก็คือแบบว่าเมื่อเราขึ้นสลิงไปนะครับก็คือแบบว่ามันจะแบบค้างไปเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเวลาพันยาก็คือยังเป็นถือปืนประมาณนี้นะครับสามารถกดใช้ท่าทางได้ด้วยนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับก็เป็นบั๊กตัวใหม่นะครับแล้วก็ บั๊กที่2นะครับสำหรับบั๊กที่2ก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือโหมด Craftland นะครับเนาะให้เราสร้างโหมด Craftland มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราก่อสร้างได้เลยนะครับก็ให้เราเลือกมาใช้นี่นะครับแล้วก็เลือกบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ลดขนาดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ได้บ้านจิ๋วมากนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นบ้านจิ๋วประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าตัวเรานะครับเนาะใหญ่กว่าบ้านนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบ้านจิ๋วนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็บั๊กที่3นะครับก็เป็นทางบ้านของบั๊กตัวนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าบั๊กนี้เกรียนแล้วก็โกงนะครับเนาะก็คือบั๊กตัวนี้นะครับต้องใช้ AirDrop นะครับเนาะเพื่อเป็นการทำนะครับแล้วก็รถ1คันนะครับเนาะรถอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ให้เราปา AirDrop ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็ให้เราทำการปิดเน็ตนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับขึ้นรถแล้วก็ปิดเน็ตนะครับเนาะก็จะได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราขยับรถเข้าไปตรง AirDrop ที่จะตกลงมานะครับก็นี่เลยนะครับเนาะให้เหมาะเจาะกับหน้ารถพอดีนะครับเนาะก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็รถของเราก็จะลอยขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือตอน AirDrop ใกล้จะตกนะครับเนาะให้เราขึ้นรถแล้วก็เราจะได้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือรถของเรานะครับเนาะกับตัวของเราจะลงมาอยู่ใต้สะพานประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นจุดแอบที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับเนาะมีวงจบด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าวงจบตรงนี้นะครับเนาะทำแบบนี้นะครับโคตรโกงเลยนะครับเนาะสามารถเก็บแต้มได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็สามารถขึ้นมายิงศัตรูได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของโรงสีนะครับเนาะสำหรับโรงสีก็คือเป็นจุดนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือจะต้องได้ใช้รถ1คันนะครับเนาะก็เป็นรถประมาณนี้นะครับครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเนาะแล้วก็ให้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็กดออกได้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็คือเป็นบั๊กแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสามารถดักศัตรูได้เก็บแต้มได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับก็เป็นบั๊กตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็ถือว่าไม่แนะนำให้ทำบั๊กนะครับเนาะถ้าไปเกรียนคนอื่นนะครับแต่ถ้าจะทำกวนเพื่อนนะครับก็สามารถทำได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะต่อมาก็เป็นทางด้านของรถจี๊ปนะครับเนาะบางตัวนี้นะครับเราจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับเนาะก็คือต้องเป็นรถจี๊ปเท่านั้นนะครับเนาะถ้าไม่เป็นรถจี๊ปก็คือแบบว่าจะไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดฟันไปเรื่อยนะครับแล้วเราจะเข้ามาอยู่ในส่วนของเสานะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นเสาต้นนี้เลยนะครับเนาะที่จริงสามารถทำได้ทุกต้นนะครับที่แบบว่าตรงหน้าเนินนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับเมื่อขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับเนาะให้เราปิดเน็ตได้เลยนะครับแล้วก็กดเปิดเน็ตแล้วก็โดดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเมื่อเน็ต99ตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะเชื่อมมานะครับมันจะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับก็เป็นบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าสามารถนะครับเนาะก็คือดิ่งตัวได้นะครับเนาะแล้วก็มี2อันด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนะครับแล้วที่สำคัญก็คือสเก็ตของเราไม่มีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นบั๊กที่6นะครับก็คือ บั๊กนี้นะครับก็เป็นจุดนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นเตียงนอนตรงนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็คือให้เรานะครับเนาะแบบว่าออกมาข้างนอกประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเตียงจะล่องหนนะครับเนาะหรือว่ามีอะไรบางอย่างนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นบั๊กที่7นะครับสำหรับบั๊กที่7นะครับเนาะก็คือถ้าศัตรูยิงเราตายตรงนี้นะครับเนาะแล้วเราเกิดนะครับเราก็ปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะดิ่งแล้วก็เปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะเมื่อเราดิ่งเปิดเน็ตแล้วนะครับแล้วก็กด Alog นะครับเนาะก็คือจะกลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นบั๊กที่สามารถเช็คคนได้นะครับเนาะว่าคนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็บั๊กที่8นะครับสำหรับบั๊กที่8นะครับก็ให้เราใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นเลขห้องนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่8นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับหรือว่าโหมดตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับสามารถอยู่ในกำแพงได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็อยู่ในกำแพงได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอยู่ได้นะครับเนาะก็คือสามารถแอบศัตรูได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นบั๊กเล่นนะครับเนาะก็คือไม่ใช่บั๊กที่แบบว่าโกงอะไรมากนะครับเนาะไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับเนาะนี่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละโหมดก็มีนะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็กดปิดเน็ตแล้วก็กดเปิดเน็ตนะครับเนาะนี่นะครับเราก็จะออกมานอก map ได้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นบั๊กที่ออกมานอก map นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็คือเราออกมานอก map แบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็สามารถกลับเข้าไปได้นะครับเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนาะแล้วก็โซนฟรีสไตล์ก็มีบั๊กเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็คือสลับปืนพกมาแล้วก็กด2อันพร้อมกันนะครับเนาะแล้วเราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าปืนของเรานะครับเนาะจะตั้งตลอดเวลาเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้ประมาณนี้นะครับเนาะสามารถทำได้ทุกปืนแล้วก็สามารถทำได้ทุกโหมดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็บั๊กที่10นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่10นะครับเนาะก็คือให้เราหามอเตอร์ไซค์นะครับเนาะ1คันแล้วก็ขับลงน้ำได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะกดออกมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะหรือว่าปิดเน็ตตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือพักหน้าจอนะครับแล้วก็กดออกนะครับเนาะเราก็จะสามารถวิ่งในน้ำได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแอบได้นะครับเนาะแต่ก็แอบเนียนๆหน่อยละกันนะครับเนาะนี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าวิ่งบนน้ำได้ประมาณเลยครับเนาะแล้วก็แถมให้ละกันนะครับเนาะก็คือสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของไอ้หลอกตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะเข้ามานะครับเนาะก็เตรียมเล่นละกันนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรโกงเลยนะครับเนาะก็เตรียมเล่นละกันนะครับอันนี้ไม่ใช่บั๊กนะครับเนาะก็คือพี่มารีวิวกิจกรรมให้ดูสำหรับอันสุดท้ายหรือว่าเอล็อกอันสุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับน้องๆพี่ก็มาบอก top 10 ของการทำบั๊กแล้วนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับน้องๆก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นคลิปหลุดจากต่างประเทศนะครับเนาะใครที่แบบว่าได้ดูนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เอามานำเสนอนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับเนาะไม่ต้อง donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะต้องเข้ามาดูคลิปให้จบแล้วคอมเมนต์นะครับเนาะว่าดูคลิปพี่จบพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเพียงเท่านี้พี่ก็ดีใจมากๆนะครับแถมจะแจกเพชรให้ด้วยนะครับก็จะประมาณเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะมีคนดูคลิปพี่จบหรือเปล่านะครับถ้าดูคลิปพี่จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมมารับเพชรจากพี่ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะในช่วงเปิดเรียนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย